โอ้ยทุกคนตอนนี้อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
โอ้ยวุ่นวายมากเลยลูก
โอ้พ่อเหมือนเราอยู่ในเกมชีอีกแล้วเลยนะ
ใช่เอาตัวรอดไปก่อนนะ
โอเค ปีศาจหัวถัง โอเคตอนนี้คือเราต้องหากุญแจของด่วนเลยพ่อนี่ไง กุญแจดาบ lightsaber
ไม่ ไม่นะ
แต่กุญแจแต่
ไม่
ด่านนี้ประตูเยอะเลยเชียวทุกคนรอดแน่นอน
ไหนประตูเจอแต่กุญแจไม่เจอประตูเลย
นี่เจอกุญแจกับประตูเพียบเลยทุกคน ด่านนี้กุญแจเยอะสามารถหยิบได้เลยนะ อุ้ยปีศาจเหมือนมาทาง
เฮ้ยทางออกแล้ว
ใครเจอ
ปีศาจเหมือนมาทางนี้ว่ะ
พอเจอทางออกแล้ว
อยู่ตรงข้ามอีกแน่เลย
ได้มงกุฎแล้ว
เหมือนปีศาจจะมา พ่อเจอปีศาจ
ปีศาจหมาป่าหรือปลาหมึก
หมาป่าหมาป่าเดี๋ยวนะพ่อมันมีปลาหมึกด้วยเหรอว่าอัปเดตมาใหม่
เอาเหรอ
<laughs> อู้ช่วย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 คือดาบ lightsaber อีกคือแบบ ฟันแบบ Amazing มาก
วิ่งไปชนหัวถังทำไม
เฮ้ยเฮ้ย พ่อยิงปีศาจยิงปีศาจไปว้ายเอาไงดีโอ้ยไม่มีทางเลือกแล้วจ้า ใครดีใครอ้าย
ไม่นะ
เด้อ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  เด้อเด้อเด้อดีเด้อดีโอ้ยรอดแล้วรอดแล้วเกือบไม่รอด
ไหนเซฟตรงไหนเนี่ย
คนช่วย
เดี๋ยวนะพ่อ เอ็กสังเกตว่า
มาแม่เจอทางออกมามานี่
คนที่ตายจะกลายเป็นต้นไม้นะ เนี่ย
ขวาขวา
ที่เห็นต้นไม้ตรงกลางแมป
ไหนอะ
เฮ้ยพ่อตายเหรอ
เข้าแล้ว
อ้าวแม่เข้าแล้วเหรอเดี๋ยวเข้าด้วยแล้วดูมาขึ้นทางนี้อีก เกือบไม่รอดเลย โอ๊ย เดี๋ยวแล้วดู ทางออกหายากจังเลยต่อไล่โอ๊ยปีศาจตัวตลกไอ้นี่อยู่อ้าวอ้าวอ้าวไปคนเพื่อนก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนเลยนะแล้ววันนี้เราอยู่กับช่องไหนคลิปวันที่เราเร็ว
โอ
คงเห็นกั้นตาเมื่อกี้แล้วแหละคือไม่ไหว โอเคเมื่อกี้ก็ซ้อมไว้ก่อนคือวันนี้เนี่ยเด็กคิดมาเล่นเพราะว่าเด็กคิดมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่ง
คือ
เด็กคิดเนี่ยซื้อดาบ lightsaber มาแล้วก็อยากอวด
จริงเหรออยู่ไหนลูก
มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะ เมื่อกี้ใช้ไปแล้วก็คงเห็นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา รอนะว่า รอบต่อไปเราจะรอดหรือว่าจะล่วง พ่อก่อนอื่นพ่อเราจะมาซื้ออาวุธก่อนดีไหม
โอเคกำลังหาวุธอยู่
เอาซื้อ lockpick รัวๆเลยดีกว่าเพราะว่า อีกมีเงินจ้ะ500 lockpick ถ้าไม่แพงถ้าซื้อเป็นอันเดียวก็จะ500 บาท
อืม
ส่วน ตัวคืออีอยากบอกนะว่าอาวุธเนี่ยแพงทุกอย่างนะทุกคน
โอ้ยอัตโนที่หนึ่ง
ก็พอเปิดเจอทางออกอ่ะ โอเคเราจะมาดูตาต่อไปนะว่า อีจะรอดและเปิดประตูหาทางออกเจอหรือเปล่าในส่วนนี้คืออีจะไม่เลือกก็แล้วกันนะให้ทุกคนเลือกเองก็แล้วกันไป
เหมือนกันเพราะว่าฉันเป็นราชา
ว้าว ทำไมถึงว่า มันลื่นมากเลยนะเนี่ยด่านเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวพ่ออีไม่ได้ใส่เสื้อมาอีหนาว สวยแล้วหนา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 ว
มา
หนาว
ไปเลยดีกว่า
หูพ่อ หากุญแจดีกว่าหูพ่อคือแบบกระโดดคือแบบเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงเลยทุกคน แม่เราจะกุญแจเหมือนกันเลยนะ อุ้ย มันเปิดไม่ได้มันเปิดยากอ่ะ เปิดก่อนละกัน เปิดก่อนได้เปรียบ
ไปเปิดแมวเนี่ย
ขอบอีกเอง <laughs> เราหนีก่อนหนีจากตรงนี้เลยอพยพด่วนอพยพด่วนทุกคน
เจอตัวเล็กๆที่วิ่งอยู่
พักก่อน
ไหน
ย้อนเหรอ
นะ ไม่ไม่ใช่
อพยพก่อนไม่ใช่พักก่อน ตอนนี้ก็คือแบบอีกถือดาบ lightsaber คืออุ่นมากเลยนะ lightsaber อะ ทุกคนมันเปิดไม่ได้นะเนี่ยมันเปิดยากมาก คือเราต้องอยู่ใกล้อ่ะมันถึงจะเปิดได้นะทุกคน
ทำไมอีคิดพูดคนเดียวอะ
ที่ไม่ได้พูดคนเดียว
ไว้แมว
แมวเหมือนกัน
อีมีกับดักหมีอีนี่มีกับดักหมี
เพียบเลยอะตรงเนี้ย
นี่กระต่าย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 มันอ้อทำไม
ใช่
ทุกคนช่วยด้วยกระต่าย โอ้ยวางกับดักรอบกระต่ายแต่กับดักมาอีกทางนึง
นี่เหรอ
นี่วางอีกทางนึง
เอาใครเจอ
ใครแย่งมงกุฎจากพ่อฉันไป
ลักกี้เหรอ
พ่อนี่เกือบเอาหัวเข้าไปบนน้ำแข็ง
ไม่เจอแล้วอยู่นี่แม่
เจอเหมือนกันแม่เจอ
ยูนิคอร์นอีกพายูนิคอร์นอีกไปหาเส้นทางออกหน่อย พ่อพาเขาลุง ออกไปทางออก ขอออกหน่อยขอออก
สองเหรอ
อยากออกแล้ว เอ้ยแม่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  แม่ ไม่รอด
เมื่อกี้
โอ้โหชุลมุนมากเลยครับ เอาแม่ แม่หลังนวด หลังกำแพงว้าย อย่าตามข้ามาอย่าตามข้ามาโอ้ยโอ้ย อุ้ยเอาอันแรกดีกว่า The Battle Arena ด่านนี้รักสุดเพราะว่ามันสวยมากเลย
ไม่เลิกเลยเนาะ
อ้าวเหรอ
ไม่เรียกอะไร
เลือกญี่ปุ่น
เราจะเอาด่านญี่ปุ่นดีกว่าทุกคน รอบนี้จะเป็นเยตินะครับเยติ
ตก
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกขี้หมูไหล ขี้หมูไหล
เราไม่สามารถขึ้นเรือ ปีศาจเรือนี้ได้นะ
อันนี้เราอยู่บนเรือเหรอ ทำไมอยู่อะไรไม่เข้าใจ
มันเกาะ
ไม่มันเป็นเกาะญี่ปุ่นที่เราเกาะนินจา
มั่วเปล่าเออ
มาใส่เพื่อเด็ก8 ขวบ ตอนนี้กุญแจเพียบเลย3 4 5เนี่ย
อีแย่งพ่อไปแล้ว ชอบแย่ง
เออ
มาใส่เพื่อเด็ก8 ขวบ
มีเยอะแยะเว้ย
ไม่ใช่เด็ก8 ขวบเด็ก10 ขวบ เดี๋ยวนะมันเห็นได้ไงดึงเดินตุ้มตูมตา เอเวอร์นี่กำลังเล่นหนังแขกกับมันอยู่ เฮ้ยแต่มันหนีไปแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอตัวเยติไงเอ๊ะรู้สึกว่ามันขึ้นมาพลังงานบางอย่างโอเคเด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 เฮ้ยทำไมมันวุ่นวายจังเลย เฮ้ยวันมาจากกุญแจพอดีเลยหยิบก่อนแย่งเลย เปิดหมดไม่สนลูกใคร
ไกลๆแล้วก็เข้าไปแอบในทาง
ไม่ทุกคนเนี่ยรีบหยิบกุญแจเลยนะเพราะด่านเนี่ยเป็นด่านที่ยากมากทุกคน
เพราะว่า
คือสถานที่มันเยอะแล้วใหญ่แล้วก็ปีศาจอาจจะหาเราเจอได้
โอ้ มั่วเว้ย
ก็อยากให้มันดูมีสีสันน่ะ คลิปก็จะสั้น อุ้ยทุกคนตรงนี้กุญแจเยอะ ตรงนี้กุญแจเยอะมากมาเอากันเลยมาเอากันเลย ว้าย
ว้ามาเจอปีศาจว้ามาเจอปีศาจ
โอ้ช่วยด้วย ไอ้หยิบกุญแจก็ไม่ทัน
ไหนประตูอยู่ไหนดีวะมันมองไม่
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดมโอ้ตายแล้ว
อยุธยามัธยม
ก็พูดเร็วๆว่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนที่เห็นเพื่อน พ่ออย่าพูดขาดตอนนี้เห็นเพื่อนพยายามต้านปีศาจอยู่นะพ่อ แม่อย่าบ้า
แต่ว่าทางออกวะ
นี่ทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่
อีวามาชั้นบนบ้านบนบ้านมีปีศาจสิจ้า ดึงเดอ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 อีเรื่องน้ำแข็งอยู่พ่อดึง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  เอา
เมื่อไหร่จะเลิกวิ่งชนผนัง
แม่เมื่อไหร่จะปีศาจจะไล่เลิกไล่เอ็งเนี่ยไอ้โดด
น่ากลัว
เดี๋ยวนะพ่อเราจะลงไปด้านล่างยังไงจำไม่ได้โอ้โหลงแม่อ๋อนี่ไง โอ้ย ทุกคน สิ่งที่อยู่ตรงหน้า
คือ
ทางออกอุ้ยอย่าโม้เดี๋ยวปีศาจเมื่อกี้คือเราสองคนอ่ะ คือไปด้วยกัน แล้วก็คือปีศาจเนี่ยมาหาเราสองคนพ่อ มันสู้รบกันใหญ่เลยเราเห็นอยู่
เออ
แต่เราอยู่ห่างมาใกล้ๆประตูเราก็เลยรีบออกเลย
ได้อยู่รอบที่
อ่ะแล้วเธอคนนี้มาทำอะไรเหรอจ๊ะ
นั่นสิ
อ๋อจริงๆที่นั่นเป็นที่งานปาร์ตี้แล้วเขาไปสู้รบที่นั่นเนี่ยนะเออมันเหมาะเหรอ ไม่น่าเหมาะนะ เดี๋ยวเรามารอดูรอบต่อไปดีกว่าว่า จะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะ
ที่หนึ่งเว้ย
แต่ได้ที่ 5ก็ยังดีพ่อทำไมตานี้ได้ที่1เยอะจังจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าคุณพ่อ แสนสู้ได้ที่1ทุกรอบเอา Paper Park ดีกว่าอยากได้มาตั้งนานแล้ว ขอ Paper Park อะ Paper Park แค่รอบเดียวได้ไหมอะอยากได้ Paper Park อะโอเคกว่าจะได้ จะต้องร้องไห้ไปเป็นเสียหลายน้ำตา
อะไรวะ
ป่าแห่งนี้มีเวทมนต์
และแล้ว
คลุมขังอยู่
ป่าแห่งนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า
เราไปด้วยกันเลือกสุพรรณไปกันดีกว่า
เราไปเป็ดไหม
เราจะไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกัน เรามาคุยกันเล่นๆดีกว่าหนังนี่ที่คนไหนชอบที่สุดก็คืออะไรทุกคนไหนที่ชอบลาพันเซล ว้าย กรีดเอาไว้ก่อนกรีดเอาไว้ก่อน ซ้อมไงซ้อมเผื่อปีศาจมาทุกคนจะได้แบบไออีสู้ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย ซ้อมไว้ก่อน แล้วก็ทุกคนอายุเท่าไหร่อยู่ป.อะไรบอกด้วยปิดเทอมยังอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรอยู่ด้านหลังนะ เตือนด้วยนะเทสเผื่อมีอะไรอยู่ด้านหลังเลยครับ พ่อไม่กล้าขยับไปไหนเดี๋ยวปีศาจมาด้านหลัง
ตายแล้วเขาเปิดประตูปีศาจ
อย่าเปิด เราไปด้วยกันดีกว่าดีไหมเอาไหมเราหลบหลังหินดีไหมพ่อไอ้จะหลบหลังหินพ่อ
หลบดิ
เฮ้ยลืมเรื่องล็อกปิกไปเลย
เอ้า ไปเจอ
ริวซึน
ซึนเจอทำไงดีอะ
พ่อไอเจอปีศาจ
วาย
เฮ้ยพ่อพี่อยากหลอกเพื่อนนะว่าเราเจอทางออกอ่ะ ไอจะหลอกเพื่อนในไลน์บางรอบถ้าเจอทางออก
ซึน
ไม่หลอกดีกว่า เพราะว่าอาจจะหาจังหวะไม่ได้ อีเป็นคนที่หาจังหวะไม่เก่ง
เจอแล้วออกแล้ว
ลูกก่อยแล้วว่า
นกอีโกะออกเร็วเก่งนั้นเนี่ย เฮ้ยพ่อสงสัยตัวนี้ พ่อ อยากฟังประวัติกระต่ายโง่ๆตัวนี้ไหม มันชื่อว่าดอกตี้แรบบิท
ได้ค่ะ
อีก็ไม่รู้ประวัติมันแต่ว่ามันวิ่งวนพ่ออยู่ แล้วออกเลยดีกว่าไหมพ่ออีคิดว่าไม่ไหวกับเตอร์ เอ้ยทุกคนเราไปคุยกันด้านนอกดีกว่า
One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind.